สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแชร์วิธีทำพริกแกงฉู่ฉี่ มาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมน้ำร้อน 2 ถ้วยตวง จากนั้นเราก็นำพริกชี้ฟ้าแห้ง 10 เม็ดนะคะ แช่ลงไปในน้ำร้อนค่ะ เราก็แช่พริกชี้ฟ้านะคะ ประมาณ 30 นาทีเพื่อให้พริกของเรานุ่มค่ะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปนะคะ พริกของเราก็นุ่มดีแล้วนะคะ ให้เราผ่าครึ่งแล้วก็เอาเม็ดออกให้หมดค่ะ จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เทใส่ครกได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่หอมแดงซอย 3 ช้อนโต๊ะ กระเทียมซอย 3 ช้อนโต๊ะ รากผักชีซอยครึ่งช้อนชา ข่าซอย 1 ช้อนชา ตะไคร้ซอย 1 ช้อนโต๊ะ ผิวมะกรูดซอย 1 ช้อนชา กะปิ 1 ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา และพริกไทยขาวครึ่งช้อนชา เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบเม็ดก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็โขลกทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันให้แหลกละเอียดค่ะ พอแหลกดีแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีทำพริกแกงฉู่ฉี่ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปกับพริกแกงถ้วยนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ